สวัสดีค่ะพบพ้อกับเม้งแดง ชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาหาอยู่หากินยามค่ำคือเก่าค่ะ มาจ้ะหนูแดงพอแล้ว
ยามมื้อแลงครับผม ครับผม สวัสดีครับ ไป
ไปค่ะ
พอเห็ดไครเห็ดไครสองดอกครับผม
โอ้ โหนี่นะ เนี่ยควม
กำลังขึ้นครับ
กำลังขึ้นเลยจ้ะ
บกำลังขึ้นแล้วครับบ้านแล้วครับผม
เนี่ย นี่อีกดอกนึงเดี๋ยวก่อนเด้อ เนี่ยออกจาก อืม
แหกหมานครับ
สองดอกจ้ะแหกมันอยู่นี่อีก อีกสามจุ่มจ้ะเดี๋ยวเด้อ
ไหน นี่ครับผมเตรียมแบตมาพร้อมครับ
ควมมา นี่จ้ะ
แบตก็ออกมา
นี่จ้ะนี่จ้ะสามจุ่ม
อือหือสวยๆครับ
สามจุ่มเลยควมขึ้น
ดอกตูมสวยๆครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาเก็บ
อืม สามตุ่มนี่ตุ่มใหญ่จ้ะ
สวยๆครับ
โอ้พี่น้องจ้ะเนี่ย
ไป
อ้วนอ้วนอวบอวบ
ลุยต่อครับ แหกมันแล้วครับ เปิดคลิปมากับพ่อครับผม มามาเบิ่งกันครับมาลุ้นกันครับ สิหมานบ่มื้อนี้ มาครับอีกดอกหนึ่งครับ
เห็ดไข่หน่อย
เห็ดไข่หน่อย
ดอกงามแห้ง
ไปครับ มาครับเห็ดน้ำหมากกอครับ
มาก็
เห็ดกอดอกหนึ่งครับ
แตกมาละเจ้า
เก็บคือเก่าไป
จ้าจ้ะ
ลุยต่อ
จ้าพี่น้องสองจุ่มงามๆจ้านี่จ้า เนี่ย
เอาเลยเนาะ
จ้าเลยจ้า
เอามือนี่แหละ
เอาเลยจ้ามือโกยเลย ต้องเว้ากบเสียงแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม เอา สองจุ่มจ้า
นี่ครับ
ใหญ่ๆงามๆเลยจ้าไป หาต่อจ้า
ครับ ไปเอา เปิดเบิ่ง เมียนบ่
เหมือนว่าเขาตัดขาไปแล้วเนี่ย
อืมเมียนครับสวยๆครับ
อืม จุ่ม
ดอกจุ่มสวยๆโอเคครับผมไป
นี่จ้า
ตุ่มเล็กๆครับผม โอเค ไปครับพี่น้องไปต่อครับ ไปครับ หนูแดงพอแล้วครับ มามา ดอกที่สวยครับผม
ขาวจั่ว ขาวจั่ว
สวยครับ
อุ๊ยหล่ม ไม่ได้เจตนาจะจับหล่มเอง
โอเคครับผม
งามแห้ง
อ่ะ เห็ดไข่หน่อยครับ
ดอกน้อยๆห้องเขาเหยียบไปเลยล่ะ
หน่อยก็เอาไป
หอม
พี่น้อง ดอกง่ายๆครับผม เปิดเบิ้ง จัมโบ้
ฉันได้บอกว้าว
มาจัมโบ้จัมโบ้
งามจ้าเดี๋ยวสวย เดี๋ยวอืดตือเลยอ่ะโอ้โหอุ้ย
เพื่อนแต่พ่อครับดอกง่ายๆครับ
เนี่ย
คนคือหลายแท้ครับมื้อนี้
ดอกสวยเลย
มื้อนี้คน คนเยอะแยะเลยครับมื้อนี้
เม่งแดง Channel
เอฟซีลายแหง
เอฟซี เอฟซี หมานบ่ครับทั้งพุ่นเป็นจังไดเนาะ
เออพอได้คนเด็กแกล้งอยู่
ใส่ใส่ใส่เบิ่งเฮ็ดเบิ่งนั่นเป็นจังไดนั่น
เดี๋ยว
โอ้ยหมานอยู่ครับ
ครับ
พอได้ป่นครับมื้อนี้
น้อย
เนี่ยไปหลักเฮ็ดข่อยบ่นั่น
เอาเม่ง เม่งแดง Channel สุดยอดมากเลย
ไปครับพี่น้องไปลุยกันต่อครับ เบิ่งครับพี่น้องหลายคนครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
โอ้ปิดไฟแน่
แม่นบ่
บ่เห็นหน้าคนรอๆ
อันเนี้ยบ่เห็นบ่
โอ้ยสวยครับ
สวัสดีคร
มีไฟเหี้ยันะ
บ
โอเคครับผม
มาเอาหน่อยเฮ้ย
อุ้ยเพิ่นได้เฮ็ดบักยางไงเลยนี่
หลายคักบัดนี้
นี่
ไหน
กำลังสิเกียร์นะพี่
เอา
อุ้ยบักยางงามเลย
ย่างขามไปยังไงครับบัดนี้
โอ้ย
เกือบแต่บ่เหยียบมุน
โอ้
คัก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 
เนาะ เขาอีด่าและสิเหยียบบางหนึ่งยาแล้วก็แล้วมาสองเถื่อ
ไปครับ สวยๆเลยครับ
เออ
อากาศเริ่มมืดแล้วครับผม อากาศเริ่มมืดแล้วฝนก็จะตกครับผม เสียงลมก็มาแล้วครับ ไปพาพี่น้องหาออกไปข้างนอกครับผม พอจะฝนจะแกล้งเอาครับมื้อนี้ ฝนเริ่มสิมาแล้วไปครับ
จุ่มหน่อยๆ
เอาเก็บเลย
ให้การจุ่มหน่อยๆมาแบบฝ่าบนตีไล่
มาแบบฝ่าๆฝนที่ตก
บนตีไล่
เอา มาขออนุญาตเก็บเองครับ หนูแดงลงมาบ่ได้ครับผม ดอกสวยๆครับ หนึ่งดอก นี่ครับอีกดอกหนึงครับ อืมเน่าละเกือบ จะได้อยู่ครับ สองปีตูมหนึ่งครับ นี่อีกตูมหนึ่ง นี่ครับผม ไปครับ ใช่ล่ะ หาย อีกดอกหนึ่ง
ดอกบักใหญ่พี่ปุ๊
ขามทางไปยังไงบาทนี่
อย่า นี่จะเขาบ่เห็น
ยังได้เห็ด
นี่มันอยู่ข้างทางยังสีเลย
เอา
ไอ้แม่ เฮ็ดพอ
อืม
ที่เราหอสุขุละ
เยอะมายาขาบักเหงาพี่ยา
เอาครับลงตาครับ เอาอีกแล้ว
โอ้ยลงบ่ได้
ใส่ใส่
อุ้ยผุนเต็มเลยผุนดอกหนึ่ง
มา มาจะลงไปเก็บให้ไหม
เอาลง ลงพี่ลง
ลงได้บ่ล่ะ คือหกเดี๋ยว
ผุนผุนพี่ลงทางผุนเด้อ
หกเดี๋ยวเนาะ
เห็นบ่
เดี๋ยวดุดก่อน ไหน
เดี๋ยวกันเด้อจ้ะนี่เปิดเบิ้งแล้วก็บ้องเห็นบ่
โอ้นี่เอา
โอ้ยนี่จุ่มบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้า
หกก็หกไปเลย
หกแห้งนี่จุ่มหนึงบักใหญ่ค่ะอยู่บังนี้อีก
เอา เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นละ
ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ ระวังเด้อ
ถือกัน ลองลอง
อุ้ยหักเลย
ลองลอง เอ๊ะคนหลายเลย
พอเท้าเดี๋ยวให้นาเด่นพาพี่เหม่งเป้าโหลดก่อนเนี่ยมันอยู่ใกล้ อยู่พูนพุ่น
เอา
พ้นสีมา แป๊บเดียวเดี๋ยวเก็บให้บักนี้ก่อนนี่สามดอกนี่
อุ้ยง่าใหม่หักเลย
มุนมดเลย วิมุนมดเลย
มุนแล้วเหยียบง่าใหม่
มุนมดเลยจ้ะ
หักเลย
นี่อยู่ผูกควางทั้งผุนไหมพอเราแป๊บเดียว
ฟัง ปลามัน
พวงปลามัน
ฝนที่ตก มุนหมดเลยเอา
มีอีกบ่
เอา
มาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะหอเนื้อหอซ่านละค่ะ มาอยู่ในสภาพเปียกฝน หนาวแห้งค่ะ
มาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงกับบ่าวเม้งนะเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมมากเจอฝนกลางทางครับผมเปียกมัดจอดครับผม
ฝนแห้ง
ไปครับสวัสดีครับมื้อนี้